สวัสดีครับพี่น้องช่องพ่อสมชายคุณศรีนะครับ มาวันนี้จะมาดู ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับบ้านบ่อแก้วนะครับ ตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ เกษตรผสมผสานนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับ ช่างผู้ทำนะครับ ช่างผู้ทำการเกษตรนะครับนี่ ดูครับดู มาดูชมบรรยากาศนะครับ ช่องพ่อสมชายคุณศรีนะครับ เกษตรผสมผสานนะครับ มีต้นดอกไม้ด้วยนะครับ ฝ้ายโอ้ดูดอกไม้สวยๆนะครับ พี่น้อง โอ้ทำกระท่อม2-3 ชั้นครับ ต่อหูครับโอ้ท่อหูครับครับ ทอผ้าอยู่บนนี้ครับ พาไปดูนะครับพี่น้อง มีกี่ทอผ้าด้วยนะครับทอผ้าคามนะครับ ผ้าย้อมคามครับ ลากระปุกฝ้ายนะครับผ้าฝ้ายย้อมคามครับ
หม้อคามก็มีนะคะ
ครับ ยังวะครับ
หม้อคามก็มีจ้ะ
อ๋อนี่ว่าหม้อคาม
จ้าหม้อคาม
อ๋อนี่หม้อคามนะครับหม้อคามก็มีนะครับนี่ครับ นี่ครับถังหม้อคามครับ
เอาเปิดไปเบิ่งได้จ้ะ
อ๋อหม้อคามก็มีนะครับนี่ อ๋อครับนี่นะครับพ่อย้อมน้ำคามนะครับ ตามธรรมชาตินะครับนี่ครับ ปลูกกับผักด้วยนะครับ อันนี้ก็บ่อเลี้ยงปลาครับ ปลูกกล้วยด้วยนะครับกล้วยน้ำว้าครับ ปลูกผักด้วยนะครับ ช่องพ่อสมชายคนศรีนะครับพามาดู สวนไรนาสมสมบ้านบ่อแก้วนะครับ นะครับบ่อเลี้ยงปลานะครับมีปลาด้วยนะครับ ปลาธรรมชาติครับ ปลาช่อนปลาหมอครับ อันนั้นจะเป็นดอกไม้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ นะครับ เห็นไหมครับกี่ตำผ้าย้อมคามครับเห็นไหม นะครับอันนั้นข้างบนคนตำนะครับเลย <laughs> ข้างบนคนตำนะครับผม พ่อสมชายคุณศรีนะครับ โอ้มาดูดอกไม้สวยๆก็มีครับ อันนั้นเป็นต้นฝ้ายนะครับมันสวนฝ้ายครับปลูกฝ้ายไว้ทอผ้าเลยครับ ไปชมบรรยากาศครับบรรยากาศครับ จะเป็นหนองบ่อแก้วนะครับทางนั้นเป็นหนอง บ่อแก้วนะครับ ดูบรรยากาศด้วยนะครับ ดูบรรยากาศด้วยนะครับ ร่มรื่นครับพี่น้อง ดูเลยนะครับ ก็มีบอนโบราณด้วยนะครับนี่บอนพื้นบ้านครับนี่ บอนสีพื้นบ้านครับ ไม่รู้เขาเรียกบอนอะไรครับนี่ สวยงามครับ นี่ก็โกศลนะครับ โกศลครับโกศล นี่บ่อเลี้ยงปลาบ่อล่างครับอันนั้นบ่อบนครับอันนี้บ่อล่างครับ ขออนุญาตนะครับ ครับมาดูนะครับ องค์ปทุมทิพย์เทวานะครับนี่ครับขออนุญาตนะครับเด้อ องค์ปทุมทิพย์เทวารัตนมณีนาคา ปูเชมิ โอ้นะครับรูปนะครับ ห้องปทุมทิพย์เทวารัตนมณีศรีนาคานะครับ ดูนะครับท่องเที่ยว ขออนุญาตนะครับ น้องเลิงนะครับน้องธรรมชาตินะครับ ปู่เท่าเทพเจ้ายาชีวโกมารพัฒน์นะครับ ขออนุญาตนะครับ บรรยากาศนะครับ ปู่ชีวโกมารพัฒน์ครับ ศิวะศิวลิงด้วยนะครับ โอ้ต่อยักษ์ครับ กล้วยนะครับสวนกล้วยนะกล้วยนะครับ สวนกล้วยกล้วยกล้วย อันนี้ก็มะละกอครับมะละกอ มะละกอนะครับนี่มะละกอ มะละกอนะครับ อันนั้นเป็นอบต.บ่อแก้วนะครับ ที่ทำการอบต.บ่อแก้วนะครับ ดูคุณนายตื่นสายครับคุณนายตื่นสาย บรรยากาศนะครับต้นร่มรื่นนะครับ ดูนะครับกระท่อมที่ทอหูกนะครับ ทอหูกทอผ้าย้อมคามนะครับ สถานที่ผ้าย้อมคามนะครับ โอ้ข้างบนนะครับผ้าย้อมคามครับ เห็นไหมครับผ้าย้อมคามข้างบนนะครับ นู่นผ้าย้อมคาม อากาศสวยงามนะครับ กระท่อมกระท่อม ครับนี่นะครับสถานที่ครับ ท่องเที่ยวเชิงเกษตรอำเภอ แอดบ้านบ่อแก้วนะครับ ตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงแต่นี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับขอให้เพื่อนชาว YouTube อยู่ดีมีสุขนะครับปราศจากโรคภัยมาเบียดเบียนนะครับร่ำรวยเงินทองและสินทานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ